อาการประจำรุ่น 1. ไฟ ABS และ VSC โชว์เกิดจากเซ็นเซอร์ ABS ล้อหน้าเสีย หรือสายสัญญาณกรอบจากความร้อน มือ 2 มีขายค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 9,000 บาท 2. Catalytic ตันหรือว่าเสื่อมสภาพ รุ่นนี้จะมี O2 sensor 2 ตัว เวลาใช้งานในเมืองรถติดจัดๆเคลื่อนตัวได้ช้า อุณหภูมิ cat จะไม่ถึงจุดเผาไหม้มลพิษทำให้ EGR ทำงานหนัก เกิดคราบเขม่าหรือคราบคาร์บอนสะสมเร็ว ในกรณีที่เพิ่งเป็น เปลี่ยนไปใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเกรดดีขึ้น ช่วยได้อาการหายครับ 3. ตัวถังผุมีสนิมใต้ท้องรถ ส่วนช่วงล่างปัญหาที่พบก็คือชุดปีกนกหน้า ลูกหมากโยกง่าย โช้คหลังรั่ว อาการท้ายเด้ง ใครที่คิดจะใช้รุ่นนี้นะครับ แนะนำเวลาซื้อมือสองให้ไปยกดูดีที่สุด 4. เกียร์ CVT มีอาการกระตุกเร่งแล้วรอรอบ ปัญหาที่พบเกิดจากโซลินอยด์ควบคุมแรงดันเสื่อม ไม่ก็น้ำมันเกียร์เก่า ในส่วนของน้ำมันเกียร์ควรจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 50,000 60,000 กิโล แต่ถ้ามีงบนะครับ เปลี่ยนก่อนดีที่สุด และน้ำมันเกียร์ต้องใช้ของ Honda HCF2 เท่านั้น 5. ประตูสไลด์มีอาการฝืดเปิดปิดไม่สุด สาเหตุที่พบนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากรางสไลด์สกปรก สายพานเสื่อม และ limit switch เสีย 6. แอร์หลังไม่เย็น สาเหตุที่พบส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากตู้แอร์ตัน หรือพัดลมแอร์หลังเสื่อมสภาพ